สสเต้ลั่นข้อความถึงประยุทธ์หลังโดนสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกอัปเดตล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ห้าต่อสี่รับคำร้องฝ่ายค้าน แปด ปีนายกประยุทธ์ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไประหว่างรอคำวินิจฉัยคาดกระบวนการพิจารณาแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน หกห้า นี้ล่าสุดสสเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่านับแต่ลุงตู่หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีช่วงนี้ขอให้ลดระดับการใช้รถยนต์กันกระสุนหน่วยคุ้มกันรถนำขบวนบ้านหลวงให้เหลือแค่ระดับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเท่านั้นที่ทำงานควรไปแค่กลาโหมอีกไม่เกินสามสิบวันลุงตู่จะหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแบบถาวรเพราะครบแปดปีเตรียมสรรหานายกใหม่ชิงดำอนุทินประวิตรขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ